หาหนังดี ไม่ใช่ ต้องบอกว่าหาหนังไทยที่มาแล้วครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูนะครับ เรื่อง Hunger ครับผม หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือคนหิวเกมกระหาย
ทำไมถึงอยากมาทำกับฮังเกอร์
อยากพิเศษกว่าคนทั่วไป
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการหั่นที่บางพอดี หาไป อย่าเลื่อย กูบอกว่าอย่าเลื่อย
ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับผมก็เป็นหนังที่อยู่ใน original ของ Netflix นะครับผมใครที่สมัคร Netflix อยู่นะก็สามารถไปหามาชมมารับดูรับสดับรับฟังชมกันได้เลยนะครับผมเป็นหนังไทยเรื่องนึงนะที่ผมมองว่าเป็นหนังไทยที่ดีระดับเรียกได้ว่า หาหนังดี ไม่ใช่ต้องบอกว่าหาหนังไทยที่มี story น่าสนใจแบบนี้ได้ยากเหมือนกัน ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นด้านบวกกับส่วนที่เป็นด้านลบ งั้นเรามาเริ่มกันที่พลังบวก เรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ว่างาน Food Stylish นะครับ ที่อยู่ภายในตัวเรื่องเนี่ย ผมคิดว่ามีการจัดองค์ประกอบศิลป์แล้วก็นำเสนอแต่ละเมนูอาหารออกมาได้น่าสนใจนะ มีการถ่ายทอดศิลปะของอาหารออกสู่สายตาผู้ชมเนี่ยผ่านภาพยนตร์ผ่านเรื่องราวที่พยายามจะเล่าออกมาให้สอดคล้องกับตัวเนื้อเรื่องครับ ถือว่าสอบผ่านนะสำหรับงานที่ดูแบบเป็น international ระดับหนึ่งเลยอ่ะผมให้คุณค่ากับทีมงานที่เขาทำสิ่งนี้ออกมาในเรื่องนี้ในระดับนี้นะ ผมถ้ามองเผินๆไม่ได้พูดภาษาไทย ผมคิดว่ามันเป็นงาน ที่ถ่ายทำโดยใช้ฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติที่เป็นยุโรปเป็นฮอลลีวูดมาถ่ายทำเลยนะครับผมอันนี้ก็ให้เครดิตนะถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับส่วนเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของนักแสดงนะครับก็คือคุณออกแบบนะครับผมโหบอกได้เลยว่าแบก the แบกของเรื่องคือเล่นเรื่องไหนก็แบกไปหมดนะครับผมตอนเล่น ฉลาดเกมโกงใช่ป่ะก็ the แบกมาเรื่องนี้อีกนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น the แบกอีกเหมือนเดิมนะครับผมก็เนื้อเรื่องเนี่ยคือออกแบบเขาจะมารับบทเป็นออยโดยที่ออยเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วอ่ะ ร้านเป็นเอาเป็นว่าเป็นธุรกิจครอบครัวพอพ่อแก่ตัวลูกเรียนจบอ่ะออกแบบเป็นลูกออยก็เป็นลูกใช่ไหมก็มารับช่วงต่อมาผัดกระทะอะไรเงี้ยแต่บังเอิญโชคดีมี เชฟ เขาเรียกอะไรผู้ช่วยเชฟที่เขาก็กำลังตามหาเชฟที่จะเข้าไปทำงานกับเชฟ ใหญ่โดยตรงเนี่ยก็มากินพอดีซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องก็มาเจอพอมาเจอปุ๊บประทับใจอ่ะก็ชวนไป ทำอาหารด้วยกัน ทีนี้ออยก็เหมือน สะดุดพอดีว่าเราก็เรียนจบมานะ แต่ทำไมเราไม่ได้มี ชีวิตการใช้ชีวิตที่เหมือนกับคนอื่น หรือไม่ได้มีอะไรพิเศษจบมาเรียนจบทุกเช้าตื่นมาก็ต้องมาผัดก๋วยเตี๋ยวให้คนอื่นกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้อ่ะงั้นลองดูแล้วกันถัดมานะครับก็อันนี้เป็นเรื่องราวที่ พูดถึงนะครับเรื่องของ Dark Side ในมุมมองของการเป็นเชฟหรือวงการทำอาหาร ในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเราเองก็เรียกได้ว่า คอนเทนต์หรือว่ารายการทีวีในไทยอ่ะเช่น Master Chef หรือว่า Iron Chef หรือมันจะมีอีก เชฟนึงอ่ะที่คล้ายๆ Master Chef อ่ะผมเคยดูอยู่แวบนึงก็ได้เห็นนะได้เห็นมุมมองของการวิจารณ์ อาหารหรือการทำอาหารรายละเอียด detail ต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ มีมุมมองที่ได้เห็นในบางจุดอะที่เป็น dark side เว้ยมันก็เลยแบบมันทำออกมาได้ดีมันมี dark side ตรงเนี้ยนำเสนอออกมาด้วยก็ยิ่งทำให้เรื่องราวที่มันมีความดราม่าอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งอินมันยิ่งสนุกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมเรื่องความสมจริงตรงนี้แหละที่ หนังไทยทั่วๆไปอ่ะมันยังขาดอยู่แล้วก็ การ ที่ Hunger เนี่ยเอาจุดตรงเนี้ยมาใส่เข้าไปในเนื้อเรื่องให้มันน่าสนใจมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นอรรถรสหนึ่งที่ผมอ่ะ เฝ้ารอเฝ้าตามหาว่าเมื่อไหร่จะเอามาใส่กับหนังไทยก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มีการใส่แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีนะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นข้อดีไปหมดแล้วทีนี้จะเป็นด้านติดลบบ้างที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม Hunger ที่ชมว่าดีเนี่ยคือไม่ได้อวยขนาดนั้นมันก็มีเรื่องที่มันรู้สึกแย่รู้สึก ไม่ค่อย work เป็นติดลบเหมือนกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเนื้อเรื่องอ่ะเขา พยายาม เล่าเรื่องที่ เร่ง speed หรือ เหมือนเขา บอกเราน้อยเกินไปอ่ะจริงๆเรื่องการลำดับเรื่องในการเล่าอะไรเงี้ยคือโอเคหนังใหญ่ๆหรือว่าหนังที่ทำออกมาดีอ่ะมันก็โอเคนะในการเล่าเรื่องแต่เพียงแค่ว่าบางช็อตบางซีนมันทำให้รู้สึกขัดใจกับอารมณ์ของ เหตุการณ์นั้นน่ะว่ามันเร็วเกินไปหรือ มันไม่มีจังหวะให้เราได้เข้าใจตัวละครมากกว่านี้เลยหรอแล้ว สู้ตัดบางฉากที่มันไม่จำเป็นแล้วมาเสริมตรงนี้ดีกว่าไหม มันจะมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ไอ้เรื่องราวที่มันเร็วเกินไปเนี่ยบางทีมันไม่ได้แย่หรอกนะแต่พอมาเจอกับสิ่งที่มันไม่สมเหตุสมผลนะเช่น เหมือนออยอย่างเงี้ยเข้าไปสอบเชฟวันแรกก็ให้ผัดข้าว แล้วก็สอบผ่านเลยแต่ตำแหน่งของออยอ่ะคือได้มาเหมือนกับเป็นผู้ช่วยเชฟก็คือแบบถ้าในลำดับขั้นในชาร์ตเงี้ยไม่ได้เริ่มจากต่ำสุดอ่ะเริ่มมาใกล้ๆกับ เชฟใหญ่สุดแล้ว เป็นรองเชฟเลยอย่างเงี้ยโดยที่ออยเองก็ยังหั่นผักไม่เป็นเว้ยพอดูถัดมามันจะมีแบบ หั่นผักไม่ได้อะไรเงี้ยมันให้รู้สึกว่าเฮ้ย ตัวละครอ่ะมันน่าจะมีพัฒนาการหรือว่าความเก่งมากขึ้นได้กว่านี้อีกแต่เลือกที่จะให้ตำแหน่งหรือ speed ในการที่จะให้ตัวละครเนี่ยเหมือนไต่เต้าได้เร็วที่สุดอะโดยให้อยู่ตำแหน่งนี้เลยมันก็โอเคแหละ ในการที่จะได้ผัดทำอาหารน่ะ มันต้องมีความสำคัญถูกป่ะไม่งั้นก็ได้ยืนหั่นผักไปจนแก่เลยอะไรเงี้ยกว่าจะเก่งก็เป็นไปได้เว้ยแต่โอกาสที่เข้ามาจังหวะต่างๆพอมันมาปุ๊บ แล้วมันมีโอกาสพุ่งอย่างเงี้ยชีวิตของเรามันก็เป็นไปได้นะเว้ยในบางช็อต การพัฒนาเหมือนเมื่อกี้บอกว่าหั่นผักไม่เป็นใช่ไหม พอตัดมาอีกไม่กี่นาทีถัดหลังจากนั้นอ่ะ ออยก็สามารถพัฒนา skill ต่างๆได้เลยเว้ยแล้วแบบคือโอเคมันเป็นการโชว์ว่า ผู้หญิงคนนี้มีพรสวรรค์มีสิ่งที่เก่งกาจหรืออะไรเงี้ยหรือเปล่า มันสามารถสื่อไปอย่างนั้นก็ได้แต่ผม ก็ แอบรู้สึกว่าคือถ้า มันจะเอาบางอย่างมายัดลงไปยัดเยียด เหตุการณ์ลงไปอ่ะคือขอไม่พูดรายละเอียดลงลึกแล้วกันพยายามจะไม่สปอย มันสามารถยัดลงไปแบบนั้นได้โดยที่ตัวละครเก่งขึ้นอ่ะเฮ้ย มันก็รู้สึกพีคในจินตนาการเหมือนกันนะว่า มันจะทำให้คนเรามันเก่งขึ้นในเหตุการณ์ที่แบบไปทดลองทำอาหารได้แบบนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย ก็น่าสนใจเหมือนกันคือต้นเรื่องอ่ะผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีกลางเรื่องมีกระท่อนกระแท่นหน่อย แต่ว่าช่วงท้ายเรื่องอ่ะผมกลับ รู้สึกว่าจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องอ่ะผมไม่ได้เป็นเชฟเหมือนตอนดูต้นเรื่อง ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในเหตุการณ์นั้นเป็นเชฟในต้นเรื่องแล้วผมกลับรู้สึกว่าเหมือนผมอะ <laughs> เป็นคนดูที่มาเห็นเชฟเขาทำอาหารเว้ยมันมีความรู้สึกนั้นเข้ามาซึ่งไม่แน่ใจว่าคนอื่นๆที่ดูอะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า ก็เลยอยากจะลองถามดูว่ามีใครรู้สึกแบบนี้ไหมนะว่า จากที่ ต้นเรื่องมันปูมาแบบเนี้ยแล้วพอตอนท้ายเรื่องอะเรากลับรู้สึกว่าเหมือนเรายืนโง่ๆโดยที่ไม่เข้าใจศิลปะว่าไอ้ที่เขาทำเนี่ยเขาทำทำไมหรือเพราะอะไร คือไอ้การสาดสีเทสีบนเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยอันนั้นเก็ตเว้ยแต่ว่ามันน่าจะมีความหมายแฝงซึ่งผมกำลังจินตนาการตามแล้วผมรู้สึกว่า จริงๆแล้ว เหมือนเราก็เป็นคนดูแล้วรู้สึกว่าเราก็เป็นสัตว์สังคมอะแล้วก็พอใครเฮพอใครตบมือพอใครแบบอุ้ยมันว้าวจังเลยนะ มันมีความรู้สึกนั้นตามมาจริงๆนะแต่เพียงแค่ว่าผมอะฉุกคิดได้ว่าเฮ้ยแล้วจะเฮตามทำไมอะแบบโดยปกติผมก็คงไม่เฮให้ฮาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้บรรยากาศโดยรวมว่าโอเค คุณ ประทับใจสิ่งนี้สิ่งนั้นแต่เราอาจจะยังสื่อสารหรือรับสารนั้นมาไม่หมดเว้ยโดยที่แบบ เฮ้ยแต่บรรยากาศรอบข้างตรงนั้นน่ะมันพาเราไปได้แล้วอ่ะผมไม่แน่ใจว่าทีมงานตั้งใจหรือเปล่านะ <laughs> ไม่แน่ใจเพราะว่าผมรู้สึกแบบนี้กับการที่ ดูฉากหลังๆช่วงท้ายเนี่ยแล้วรู้สึกเป็นแบบนั้นมากกว่าการที่ เรากลายไปเป็นเชฟเหมือนตอนต้นเรื่องหรือเป็นคนที่คอยติดตามการเปลี่ยนแปลงของออย มากกว่า นะครับก็คิดว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยโดยภาพรวมอะเรื่องของการลำดับเล่าเรื่องเนี่ยคือมันไม่ได้แย่ถึงขั้นว่าดูไม่รู้เรื่องแต่มันดูรู้เรื่องในระดับที่โอเคเคลียร์เข้าใจแต่มันอาจจะมีตังหงิดตังหงิดหน่อยอะแบบรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรื่องนี้มัน ง่ายจังเลยวะหรือแบบเอ๊ะตรงนี้ตัดสินกันอย่างนั้นเหรอ อะไรแบบเนี้ยนั่นแหละคือสิ่งที่ผมก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นด้านลบเพียงอย่างเดียวนะที่ผมรู้สึกว่า ถ้า Hunger มีเวลาแล้วตัดไอ้ที่แบบไม่จำเป็นออกได้อีกแล้วพยายามเอาตรงนั้นเวลาที่เหลือตรงนั้นน่ะ หยิบเข้ามาใส่ ให้เนื้อหาบางอย่างที่รู้สึกไม่สมเหตุสมผลมีคำอธิบายมากขึ้นได้ ก็จะดีมาก นะครับ โดยรวมนะครับถ้าเกิดใครที่อยู่ในช่วงวันสงกรานต์หยุดยาวแบบนี้มีเวลาสัก2ชั่วโมงนะอยู่บ้านเปิด Hunger ดูก็ได้ครับช่วงกลางวันกินข้าว อะไรเงี้ยได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดช่วงกลางคืนไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าสีสันของอาหารเนี่ยโอ้โหมัน จัดจ้านมากนะครับถ้าเปิดดูกลางคืนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องท้องไส้ได้นะครับเพราะว่ามันน่ากินจริงๆหลายๆเมนูเลยนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดเรา ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการทำอาหาร หรือชอบสไตล์ที่การเล่าเรื่องหนังอะที่มันมีความ เป็นแอคชั่นแบบต่อสู้เรื่องอาหารอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะมุมกล้องต่างๆแล้วก็วิธีการในการที่จะนำเสนอภาพออกมาเนี่ยมีความน่าสนใจเอาเป็นว่า ก็เป็นหนังไทยเรื่องนึงใน Netflix ที่ไม่อยากให้คุณพลาดนะครับผมใครที่ ชอบหนังเรื่องนี้หรือมีความคิดเห็นยังไงหลังจากดูแล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้นะครับ หนังไม่มีทางสมบูรณ์หากปราศจากคนดูแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ